สวัสดีค่ะ วันนี้เซลล์พี่กัญหรือที่เขาเรียกกันว่ารัตนานะคะ เซลล์รัตนาวันนี้มาแนะนำนะคะคูโบต้า L47 นะคะ 4708 SP นะคะ ตัวนี้เป็นรถเงินสดนะคะ ปรับสภาพพร้อมใช้งานนะคะ ดูรายละเอียดนะคะ ตอนนี้เราเก็บสีผ่านเรียบร้อยนะคะ ใส่หน้ากากดีเยี่ยมสวยงามมากเลยนะคะ รถ 1,700 ชั่วโมงนะคะ L4708 นะคะ ราคาอยู่ที่ 330,000 บาทนะคะ เป็นกลุ่มเงินสดนะคะ รถคันนี้ปรับสภาพให้พร้อมใช้งานนะคะ ส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีนะคะ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์เรามีบริการส่งให้ฟรีนะคะ ลูกค้าสนใจเข้ามาดูรายละเอียดได้ที่ร้านนะคะ ที่อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะคะ อันนี้ดูรายละเอียดด้านหลังนะคะ ค่ะ ดู ยางหลังนะคะ ยางหลัง สภาพยางยังเต็มอยู่นะคะ ยางสวยนะคะ สภาพสวยงามเลยนะคะ คูโบต้า L4708 SP นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 330,000 บาทนะคะ ลูกค้าสนใจติดต่อสอบถามโทรมาที่เบอร์ 087 นะคะ 2244023 นะคะ เซลล์อ้วนให้บริการนะคะ หรือ 081 นะคะ 320 1227 นะคะ เซลล์พีทนะคะ ให้บริการตอบคำถามลูกค้าได้นะคะ ทางร้านเรานะคะมีรถอยู่เกือบ100 คันนะคะ ทั้งยันมาคูโบต้านะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูหรือโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะคูโบต้าเราไม่ได้มีแค่คันเดียวนะคะ มีทั้งเงินสดเงินผ่อนนะคะ 40 แรง 50 แรงนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูที่ร้านได้เลยนะคะ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์จังหวัดเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ